ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านจ้า มื้อนี้แจนสิพาเข้าวัดไปเอาบุญข้าวสาก จะห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่เนาะจ้า จะมีข้าว มีปิ้งปลา มีข้าวต้ม นี่ก็จะเป็นห่อข้าวหยาด ห่อข้าวหยาดเนี่ยคือให้ผีหลอก ให้ปู่ย่าตายาย พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นที่ล่วงลับไปแล้วเนาะจ้า อยู่บ้านนี่บุญข้าวสากนี่เพิ่นจะเฮ็ดช่วงเพล ช่วงเช้านี่ก็จะไปวัดธรรมดา ไผอยากเอาข้าวหยาดไปห่อ ไปหยาดนำก็ห่อไปได้ แต่ถ้าช่วงเพลนี่คือขาดบ่ได้จ้า ต้องมีปิ้งปลา ต้องห่อข้าวไปพร้อมเนาะจ้า ทุกอย่างคือต้องห่อ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ด ความเชื่อของคนอีสานเพิ่นว่าเป็นบุญใหญ่ เป็นมื้อที่ยมทูตเพิ่นปล่อยผีออกมา บุญ มาเอาส่วนบุญส่วนกุศล ข้าวต้มแนวอยู่แนวกินไปไว้กิน ลูกหลานที่อยู่ก็ต้องเฮ็ดไปวัดจ้า ขาดบ่ได้เลยจ้าบุญนี้ คนอีสานเพิ่นเชื่อจั่งซั้นเนาะจ้า ห่อเสร็จแล้วแจนก็สิพาไปวัดจ้า มาเด้อจ้า ไปวัดนำกัน มาฮอดวัดแล้วอาจจะเสียงดังจักหน่อยจ้า นี่แหละจ้า สิ่งที่เฮาห่อมา ของที่เฮาห่อมาจะใส่กะต่าไผกะต่ามันเนาะจ้า เอามารวมกัน จากนั้นเพิ่นก็สิเอาสายสิญจน์อ้อมไว้จ้า ให้พระสวดเนาะจ้า บ่รู้ว่าทางอื่นเฮ็ดคือกันบ่น้อ ทางบ้านแจนสิเฮ็ดจั่งซี้จ้า สิเฮ็ดเฉพาะตอนเพล เอาสายสิญจน์อ้อมไว้ จะไปโยงไปหาพระเนาะจ้า วัดบ้านแจนก็บ่ใหญ่เนาะจ้า มีพระองค์เดียว พระก็สิสวดมนต์ใส่ สวดคาถาใส่ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าจั่งซี้เนาะจ้า
เกตัง โลกัสสาติ พาหุง สหัสสมภินิมมิตสา
หลังจากที่เพิ่นสวดมนต์ใส่แล้วเนาะจ้า เพิ่นก็สิเอาน้ำมนต์มารดทั้งกะต่าทั้งคนเลยจ้า เอามารดให้แม่ออกนำ รดทั้งกะต่าที่เฮาสิเอาไปยายนำเนาะจ้า หลังจากที่พระเพิ่นสวดมนต์เสร็จแล้ว เฮาก็เอาแนวอยู่แนวกิน เอาปลา เอาข้าวต้มที่เฮาห่อมาล่ะจ้า เอามาใส่รวมกัน ใส่ถาดรวมกัน ไผมีปิ้งกบก็เอาปิ้งกบ ไผมีปิ้งปลาก็เอาปิ้งปลา มีข้าวต้ม มีข้าว มีแจ่ว มีกล้วย มีผลไม้ล่ะจ้า ผู้ใดมีหยังก็เอามาใส่รวมกัน เบิ่งภาพอาจสิวุ่นวายจักหน่อยจ้า นี่ก็เป็นประเพณีของคนอีสานอีกอันหนึ่งเนาะจ้า ขาดบ่ได้ จากที่เฮารวมกันแล้ว เฮาก็ยกถาดไปถวายพระเลยจ้า ให้เพิ่นฉันเนาะจ้า
เอาออกเบิดยัง บัดนี้ก็ตั้งเตรียมห่อข้าวยา
จากนั้นก็ถึงขั้นตอนการหยาดน้ำจ้า อันนี้จะเป็นห่อข้าวหยาดที่เฮาจะหยาดไปให้ผี ให้วิญญาณทั้งหลายเนาะจ้า พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ก่อนที่เฮาสิเอาไปยาย
อิมินา อุททิเสนะ จะ ขิปปาหาชาโต ภาเว ภาเว อุชุจิตตัง สติปัญญา
หลังจากที่เฮาหยาดน้ำเสร็จแล้วจ้า เฮาก็เอามายายไว้ถาดนี่จ้า นี่คือประเพณีของคนอีสานจ้า เอิ้นว่ายายข้าวสาก เอาไว้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่หรือลุงป้าน้าอา ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วเนาะจ้า ก็เอิ้นเพิ่นมาเอา อันนี้แม่กำลังยายอยู่จ้า ส่วนแนวอยู่แนวกินที่เราถวายพระ เราก็เอาไปใส่นาจ้า ความเชื่อของคนอีสานเพิ่นว่า เอาเศษพระที่เพิ่นสวดมนต์ใส่แล้วไปใส่ไร่ใส่นา ไร่นาสิอุดมสมบูรณ์ ข้าวสิงาม อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนอีสานเนาะจ้า ตอนนี้กำลังพากันแย่งจ้า สงสัยสิบ่ต้องซื้อปุ๋ยใส่ข้าวเลย เอาตอนนี้ไปใส่ก็งามแล้ว <laughs>